ชะบุญค่า
ทาน ศีล ภาวนา
ทั้งสามประการ ทุกอย่างทำมา ฟ้าดินเป็นพยาน
ข้าขออธิษฐาน อุทิศแผ่ผล บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์ บุพการีชน ญาติมิตรเพื่อนบ้าน ลูกหลานทุกคน จงได้รับผล กุศลทั่วหน้า เจ้ากรรมนายเวร ก่อกรรมทำเข็ญ จองเวรกันมา โปรดจงรับรู้ อนุโมทนา ชาตินี้ชาติหน้า อย่าจองเวรกัน สัพเพสัตตา สัตว์โลกเกิดมา แตกต่างสายพันธุ์ รักสุขเกลียดทุกข์ เหมือนกันทั้งนั้น จงเห็นใจกัน อกเขาอกเรา ดินพรมยงยักษ์ เทพาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า โมทนาบุญเรา สุขสันต์นางเนา จงทั่วกันเทอญ